I'm just too afraid that I'll be wrong. I overdosed, should've known your love was no game. Now I can't get you.
อาชีพหลักทำอะไรคะ
ทำใบตองค่ะ
ที่ทำใบตอง
จ้ะ
แล้วนี่คือไปเรียนหลักสูตรนวดไทย150แล้วก็นวดฝ่าเท้า60
ใช่ จ้ะ
จบมาแล้วมีรายได้เพิ่มขึ้น
จ้ะ
เยอะด้วย
เฉลี่ยได้ไหมลองเฉลี่ยให้ดูประมาณเดือนละลองเฉลี่ยประมาณ
ถ้านวดอย่างเดียวอะ
เอาเฉพาะรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากอาชีพหลักนะคะรายได้นวดที่เป็นรายได้
มันเฉลี่ยแล้วมันก็ได้ รวมแล้วคือวันละคนนี้ได้แน่นอน
วันละคน
ใช่
คือคนหนึ่งประมาณ
อืม
จาก
กี่ชั่วโมง
จากก็200แหละวันละ200 200 200ทุกวันแหละ
อ๋อ วันละ200 200ทุกวันก็เดือนนึงก็เกือบ6,000 เนาะ
6,000
ประมาณเฉลี่ยแล้วน่าจะได้
จริงๆมันมากกว่า 200อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเนาะ
ใช่
เฉลี่ยวันเฉลี่ยเดือนละประมาณ 6,000รายได้เพิ่มขึ้น
ฝีมือดีมาก ชื่อเสียงโด่งดังตอนนี้
แล้วทีนี้ลูกคนที่มาใช้บริการเนี่ยเขามาแบบไงปากต่อปากหรอหรือว่ายังไง
เป็น
ใช่ค่ะ
มีคนมาใช้แล้วก็บอกต่อกันบอกต่อกัน
ใช่
แต่แล้ว
แต่ส่วนมากก็ มาแล้วก็ กลับไปบอกกันมากัน
แล้วที่วิทยาลัยชุมชนมาฝึกอบรมให้มาสร้างอาชีพให้อย่างนี้โอเคไหมคะ
ก็ดีค่ะ ค่ะ ก็ได้เขานี่แหละอาจารย์ติ้งนี่แหละไปบอกให้มาเรียนเขาเรียนกันล่วงหน้าเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนอะ
ใช่ แต่คือเราเห็นความมุ่งมั่นของเขาเนาะแล้วก็เขาพยายามอัปเกรดตัวเองเนี่ยเขาเรียนรู้จาก YouTube เยอะมาก
อืม
แล้วก็เขาเอาอันนั้นมาเป็นเทคนิคเฉพาะ เนาะ คนก็ติด
มันยังไงอะแบบเรียนพื้นฐานมาแล้วเราก็ไปเอาในนั้นมาออกมาใช้เป็นบางท่าที่เราถนัดอะไรเงี้ย
บางที แก้อาการนิดนึงเนาะคอบ่าไหล่เขาจะถนัดนะคะอาจารย์
อืม
เพราะว่าตรงนี้
เยอะมาก
คนย่านนี้สอยใบตองก็จะมีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่
มันจะเป็นปัญหามากเลยตรง
คอบ่าไหล่เขาเรียกโรคใบตองคนของกระโจมเขาจะเรียกโรคใบตอง
คอบ้าไหล <laughs> จะเป็นกันเยอะมากเป็นกันทุกคนแหละว่างั้นเลย
ที่ทำอาชีพนี้เพราะว่าต้องสอยใบตองแล้วก็เลื่อยแล้วก็เรียง
เขาแหง่นประจำอะ ใช้เฉพาะแขนอย่างเดียว
นี่แหละคอบ่าไหล่ ฉะนั้นเทคนิคเฉพาะการแก้คอบ่าไหล่เขาจะดี
เขาให้ทำตรงไหนก็ต้องทำตรงนั้น
แล้วคือ ไม่ได้นวดเป็นแบบนั้นนะเขาแก้อาการให้ด้วยนะอาจารย์ ไม่ใช่นวดพื้นฐานธรรมดาแก้อาการเก่งด้วย
ดีแหละที่ไปเรียนมาก็คือได้ ค่าน้ำค่าไฟได้ ไปรับตอนเย็นอย่างเดียวอะไรเงี้ย ตอนเช้าก็ต้องใส่ตองให้เขาก่อน
อาชีพหลัก
ถ้ามาก็ จะนัดบ่ายโมง
เป็นต้นไป
ใช่
ตอนเช้าก็ทำภารกิจปกติของเราไป
ใช่
ตอนบ่ายก็ทำอาชีพเสริม
อืม
นวด
แล้วอยู่ในบ้านนะอาจารย์ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องดิ้นรน
อืม